อยากได้สามดาวใช่ไหม ได้เลย
เอาเรามาเริ่มกันนะ นี่คือ Stay Sharp นะ โอเค เปลี่ยนเป็น พี เก้าสิบเก้า ก่อน ตั้งสมาธิแล้ววิ่งลุยลงไปเลยนะฮะ ยิง ยิงสองตัวให้แรกเข้ามา พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะ วิ่งเข้าไปก่อนเลย มาร์คเวลาไว้ช่วงนี้ ต้องผ่านในช่วงนี้เพ สิบเอ็ด วิ อ่า อันนี้ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ ยิง ยิง และยิง ตอนนี้ให้เปลี่ยนอาวุธ เราจะไม่เสียสปรินต์นะ เล็งตัวข้างบนไว้ก่อนนะ ว่าเราจะเสียเวลาตรงนั้นมากที่สุด เข้ามาสี่ตัวเราเดินไปเรื่อยๆก็ได้ไม่เป็นไร อ่า นี่ เหลืออีก ศูนย์จุดสี่ วิ และแค่นั้นเองครับ สามดาวใน Stay Sharp ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็ควิดีโออื่นด้วยครับ ขอบคุณครับ